พี่หมื่นก็ขอเชิญอเจ้าทั้งประเทศนะครับ กด Subscribe นะครับ ช่อง Dailynews Live_TH นะครับ เพื่อติดตามกระแสแล้วก็ข่าวบันเทิงต่างๆ ได้ทุกวันเลยนะครับ
เหตุระทึกขวัญเกิดขึ้นนะฮะที่สนามบินสุวรรณภูมินะฮะ
เรื่อง
ครับผม
โอ้โฮ
เครื่องบินการบินไทยเที่ยวบิน TG679 นะครับกวางโจวกรุงเทพ
ครับ ครับ
ขณะกำลังจะลงจอดที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิปรากฏว่ามีฝนตกหนัก
อืม ใช่ๆเมื่อคืนตกหนักเลย
อืม
เกิดลื่นไถลออกนอกรันเวย์
ครับผม
อืม
พี่แซน
ก็คือว่าเสร็จแล้วก็ปรากฏว่าทางเรืออากาศเอกปรารถนาพัฒนศิรินะฮะ
ครับ
ผู้อำนวยการใหญ่ฝ่ายความปลอดภัยความมั่นคงและมาตรฐานการบินนะครับของการบินไทยนี่แหละ
อืม
ครับ
เขาก็ออกมาเล่ารายละเอียดที่คุณกบบอกเมื่อกี้เขาบอกฝนมันตกหนักใช่ไหมเขาบอกนักบินก็พยายามนำเครื่องลงจอดนี่แหละ
อืม
อืม
แต่ปรากฏว่าเครื่องเนี่ยมันลื่นไถลออกนอกรันเวย์
อืม
และคราวนี้ผู้โดยสารทั้งหมด97คนที่อยู่บนเครื่องเนี่ยแล้วก็ลูกเรืออีก18คนเนี่ย
อืม
ก็ปรากฏว่ามีได้รับบาดเจ็บอยู่1คน
อืม
ก็คือเคราะห์ดีอ่ะ
บาดเจ็บไป1 คน
อืม
แต่ไอเครื่องไถลออกนอกรันเวย์เนี่ยอันตรายมากนะ
ใช่ๆ
เคยเกิดเหตุที่ภูเก็ตเห็นไหม
โอ้ย
อา
ไถลแล้วก็ออกไปชนกับ ภูเขาอ่ะ
อา
นั่นนะคนเสียชีวิตไปหลายสิบคนนะ
ใช่
ไม่แต่อันนี้นักบินเองก็พยายามเต็มที่นะแต่ว่าจริงๆพูดถึงนะผมก็ไม่รู้นะ ว่าเป็นถ้าเกิดทัศนวิสัยไม่ดีอย่างนี้เนี่ยเราจะต้องบินวนก่อนหรือเปล่าหรือยังไง
แต่เข้าใจเขาผมคิดว่าเขาคงจะดูว่าน่าจะ
เขาคงดูแล้วน่าจะลงได้
น่าลงได้
เอาอยู่ลงได้แต่ปรากฏว่ามันลื่นมาก
น่าจะลงได้
ผมว่าจริงๆแล้วเครื่องบินเขาก็ลงตอนฝนตกเยอะแยะไปเออ
ฝนมันตก ใช่เออ
เออทำไม เป็นที่ตัวเครื่องบินหรือเป็นที่นักบินเนี่ยอันเนี้ยหลักสำคัญ
ต้องลองดู เขาบอกว่าไปตรวจสอบเนี่ยโอ้โหล้อเนี่ยลงไปครึ่งล้อเลยนะ
ลงจมโคลนเลยเหรอ
ลงไปในดินเพราะมันหลุดออกจากรันเวย์ก็เป็นดินเป็นหญ้าลมจมโคลนไปครึ่งล้อเลย
อ่าก็เป็นดินข้างๆก็เป็นดิน เหรอ
อ๋อแต่แกยืนยันว่าตอนแรกที่บอกว่ามีผู้บาดเจ็บ1รายเนี่ยพอไปเช็คจริงแล้วบอกว่าไม่มีคนบาดเจ็บเลยแต่เดี๋ยวแต่เขาบอกเนี่ยเขาบอกล่าสุดเช็คแล้วบอกไม่มีคนบาดเจ็บ
ครับ เพราะ อาจจะเล็กน้อย
อืม
มา
เออ
อาจจะถลอกปอกเปลือกเล็กน้อยมั้งอะไรเงี้ย
อะไรแน่นิดหน่อยนิดหน่อย
แต่ว่า
แต่ก็คงร้องวี้ดว้ายกันทั้งลำอะ
โอ้ยแน่นอนแล้วครับ
โอ้โหคุณกบ คุณเคยดูหนังไหมล่ะเวลาเครื่องบินมันเป็นแบบนี้
คือไม่ต้องแค่ไถลหรอกแค่แบบว่าตกภูมิอากาศนี่ก็ร้องกันกระจายแล้ว
เอาอย่างนี้เคยขึ้นเครื่องบินใช่ไหม
ครับ
เนี่ย
เออ
ตอนลงเนี่ยมันจะแปลกๆนะ
เออ
ไม่รู้ผมเป็นคนเดียวเปล่าไม่รู้แล้วแต่ว่ามันจะแบบว่ามันจะเหมือนกับว่ามันจะเสียวๆแหละ
เออมัน
แล้วก็
ไม่เดี๋ยวนี่ผมเคยไปอิตาลีไปมิลาน
เออโอ้ไป
อืม
เอ็กซ์โปโอ้ไกลนะมี
อิตาลีเลยเหรอฮะ
อืม
โอกาสได้ไปครั้งเดียวในชีวิตคงไม่ได้ไปแล้วล่ะ
โอ้สุดยอดเลย
เออ
เอ้าทำ
เครื่องบินไม่ตกอากาศแต่นั่งนิ่มการบินไทยนั่งนิ่ม
ครับ อ่า
เออ
สบาย